สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้แอดมินจะพามาเที่ยวเมืองเอมสเตเทนนะคะ เป็นเมืองเก่าแก่เลยที่แอดมินย้ายมาอยู่ที่ประเทศเยอรมันเป็นครั้งแรก ก็ดูให้ดูว่าสภาพคนที่นี่เขามาซื้อของกันยังไง ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของคนที่นี่เป็นยังไงนะคะ เห็นไหมคะ ที่นี่จะเป็นระเบียบคนจอดรถจะเป็นที่เป็นทาง นี่มีร้านขาย ซุปเปอร์มาร์ทขนาดใหญ่ของอีเซนเตอร์มีของขายทุกอย่างนะคะ ยกเว้น เสื้อผ้าจะขายพวกอาหารของกินค่ะ ถุงเท้ารองเท้า แล้วก็ข้างล่างนี่ก็เป็น Bäckerei ของโฟส ร้านนี้เค้กอร่อยอาหารสดนะคะ ขายเป็นร้านขายขนมปังค่ะโฟส อูมูสมาร์เก็ตนั่นก็เป็นร้านขาย ผักผลไม้สดเนื้อสดนะคะ ของชาวตุรกีค่ะ แล้วถัดมานั่นเป็นโรงแรมแห่งหนึ่งของ แฮร์คริสตอฟเวเฟอร์สเจ้าของเอ็กซาบลัดกิติชัย มีทั้งหมด 80 สาขาในประเทศเยอรมนีนะคะ คือที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจมาก เป็นเมืองคนรวย แล้วตรงนี้ก็คือห้าง DM ห้าง DM เป็นร้านขายเครื่องสำอาง ใครๆก็รู้จักนะคะ คนไทยนิยมกัน จะเปิดให้บริการเร็วๆนี้ค่ะ เห็นเขียนไว้ว่า Bald erwarten Sie hier Ihr neue DM Drogeriemarkt Neue Eröffnung in Kürze ค่ะโน่นก็เป็นคนแก่ก็จะเดินเล่นกันนะคะ มีลูก เดิน นะคะ พากันเดินเล่น ค่ะ วันนี้ แอดมินดีใจมากเลยที่ได้มารีวิวเมืองเอมเซตเทนเมืองแห่งแรกที่แอดมินมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ทั้งหมดก็ 15 ปีที่อยู่ในเมืองนี้นะคะ และเป็นเมืองแรกที่แอดมินเปิดร้านนวดไทยสปาเป็นแห่งแรกในประเทศเยอรมนี เป็นสาขาแรก ถนนเส้นนี้จะเป็นถนนแหล่งทรัพย์แล้วนะคะ ตอนนี้เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ปิดเงียบสงบไม่มีคนเดินผ่าน แต่ตอนนี้ได้รับการพัฒนา ปรับปรุงถนนขึ้นมาอย่างสวยเลยค่ะ ที่เห็นข้างหน้านั้นเป็นที่ สถานีรถไฟและรถบัสนะคะ เขาเรียกว่า Busbahnhof อือฮึ อันนั้นเป็นโบสถ์ค่ะ กลางใจเมือง ร้านของเด็ก เสื้อผ้าเด็กปิดไปแล้วนะคะ อันนี้ อือฮึ รายการอาหารของเวเฟิร์ดบิสโตรมันมีอะไรบ้างเอ่ย เรามาดูกันซิมีอะไรกินบ้างเนาะ บุฟเฟ่ มีอาหารหลายอย่าง เป็นอาหารรายการธรรมดา โอ้โห อะไรเนี่ยแพงจังเลยเนี่ย 17 ออย 95 คืออะไรเอ่ย อ๋อ อ๋อ นะ มีการเดี๋ยวนี้ใช้แอปพลิเคชันเหมือนประเทศไทยเราแล้ว Schmeck Schmaus Aus House ดูสิคะ ตอนนี้เหมือนประเทศไทยเราเลยมี แอปพลิเคชันนะคะ ใครอยากได้ก็มา QR code สั่ง นะคะ ไว้ทันสมัยไปหมดเลยเนาะ นะเวเฟอร์ เมื่อก่อนที่นี่เป็นโรงแรมเป็นร้านอาหาร แล้วตอนนี้ก็ถูกปรับปรุงใหม่ให้เป็นอย่างอื่นแล้วนะคะ ให้เป็น ร้านอาหารทั่วไปมีอาหารเบาๆ ลำลองเล็กๆน้อยๆไม่ใช่อาหารจานโต อันนี้จะเป็นอะไรคะเนี่ย โอโรคลาสสิก อันนี้ว่าง เอาไว้ให้เช่า ก็มีคนเช่าแล้ว เป็นร้านขายเครื่องฟังนะคะ คนแก่ที่ถึงคนที่มีปัญหาเรื่องหูก็ต้องมาซื้อ Gerät ที่นี่ Gerät ก็คือเครื่องใส่หูฟัง ฟังแล้วก็จะทำให้ได้ยินชัดเจน คนที่นี่ก็ขี่จักรยานค่ะ ชีวิตประจำวันเขาก็ส่วนมากคนที่ทำงานในเมืองขี่จักรยาน คนที่ ออกกำลังกายบางคนก็ใช้วิธีการขี่จักรยานออกกำลังกายค่ะ เห็นไหมคะ จะมีคนขี่จักรยานเยอะแยะมากเลย <laughs> ป้ายตรงสูงนั่น ตรงที่เรามาเมื่อกี้นี้ ตอนนี้เราจะเดินกลับไปที่รถนะคะ แอดมินจะพามาชมนิดๆเล็กๆน้อยๆสำหรับวันนี้นะคะ เห็นคนที่นี่ไหมคะ เข็นของกันเต็มเลย เข้าออกเข้าออก แต่เขาก็จำนวนจำกัดจำนวนคนนะคะ ป้ายตรงกลางถนนข้างหน้าก็คือ ถึงเราจะเดินอยู่ข้างนอกที่ลานจอดรถ เราก็ต้องใส่แมสค่ะ อือฮึ มีรถเข้ามานะคะ ก็โอเคเราก็ขี่รถคันนี้แล้วกัน เรางั้นแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ